พ่อบอกว่ากุญแจอยู่ในตู้จดหมายสีขาวเลยว่ะ
ใช่โจรปะวะ
โอ้ยเห็นแม่
ปากดีระวังมี
มึงเป็นแต่ใครดันพี่ไซนี่ฮะ
บักง่าว
หรือว่าอีไอผมอยู่บน แล้วเติ้ลอยู่ล่าง
สรุปก็คือ ตัวเป็นลูกเปิ้ลพ่อแม่เปิ้ล
แล้วผมต้องไปอยู่ที่นี่ค่ายบ้านหลังนี้
เปิ้ลก็จะอยู่ที่นี่และเปิ้ลก็จะพิสูจน์ตัวว่าเปิ้ลจะได้ขายบ้านก่อนตั๋ว
ที่ดินตรงตีนดอยนะครับสิบสองล้านบาทเนี่ยผมซื้อเลยนะครับ
วันนี้มีคนมาแหล่บ้าน
ฮะ
มึงรักเขาชอบเขามึงก็บอกกับเขาไปตรงๆสิวะ
เขาอู้กับเมืองผมแหลงใต้เคมีเนี่ยไม่ได้เข้ากันเลย
คนละภาษาแล้วมันจะยังไงมันคุยกันมันก็เข้าใจกันเองอะความรักมันไม่มีอะไรตายตัวหรอก
ขาดทุน
อันนั้น เราก็ไปกันสองคนไหม
ฮะ ตัวเก้ยอย่างกับเปิ้ลกันเนี่ย
เฮ้ยทำไมเธอสองคนถึงมาด้วยกันอะ
ตบให้ตายตบให้ตายผู้หญิงมักง่ายเอาไว้ทำไรแรงไม่ฟังแล้วยังอีเที่ยงชาวบ้านข้างเคียงทนไม่ไหว
ยูก็ยูไม่ยูก็ไปแรงหมาอีตายไม่หวั่นทำไร
หยัดแหมมไข่ซ่อนวะ